รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทอง และคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับ พบกันทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า วันนี้คุณวัชรานะครับ ลากิจนะครับ ลากิจไปหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเลยทีเดียวนะครับ ผมขอ รับหน้าที่จัดรายการ New World คนเดียว วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการ ตุนเงินสดนะฮะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนที่ทุกคนมองว่าเป็นประเทศที่สงบสามารถรักษาความเป็นกลางได้ตลอดระยะเวลาที่มีสงครามโลกทั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยในยุโรปแล้วก็เป็นศูนย์กลาง ทางด้านการเงินแบงก์ของสวิสเนี่ยถือว่ามีกฎหมายดูแลนะครับ ความลับนะครับของลูกค้า เป็นเลิศนะครับ ระบบการเงินของสวิตเซอร์แลนด์ถือว่าเข้มแข็งนะฮะเข้มแข็งที่สุดของโลกแห่งหนึ่งนะครับ ที่สำคัญคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้เข้าร่วมเขตเศรษฐกิจยูโรยังคงใช้เงินสวิสฟรังของตัวเองอยู่ ในช่วงที่ผ่านมาสวิตเซอร์แลนด์ มีปัญหา ที่ค่าเงินของตัวเองเนี่ยแข็งค่า ผิดปกติทั้งนี้เนื่องจากว่า ชาวยุโรปไม่มั่นใจนะครับในค่าเงินยูโร มีการถอนเงิน ฝากยูโรจากประเทศต่างๆ ซึ่ง ประชาชนมีความเป็นกังวลใจว่าแบงก์ของตัวเองเนี่ยอาจจะไปไม่รอด แห่กันถอนเงินแล้วก็ไปฝากในสวิสแบงก์ทำให้นะครับค่าเงินสวิสเนี่ยแข็งมีการแลกยูโรซื้อ เงินสวิสฟรังก์นะครับจนกระทั่งทางการสวิตเซอร์แลนด์นี่ทนไม่ไหวนะครับต้อง พูดง่ายว่าปล่อยให้ค่าเงินสวิสลอยตัว แล้วก็ธนาคารกลางของสวิสที่ ซื้อ นะครับ ที่ซื้อเงินยูโรเข้ามาอยู่ในพอร์ตนะฮะจน งบดุลเนี่ยปูดบวมนะฮะ ขาดทุนมหาศาลนะครับจากการเข้าไปแทรกแซงค่าเงินนะฮะ แต่ว่าวันนี้จะมาคุยกันถึง เอ่อเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์ ใหม่ในสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งคล้ายๆกันกับปรากฏการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในเยอรมนีรวมทั้งในประเทศญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ก็คือว่าพฤติกรรมของชาวสวิสเริ่มนะครับที่จะเก็บ เงินสดตุนเงินสดเนี่ยไว้ที่บ้านนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าพิษของ ดอกเบี้ยเงินฝาก ที่ติดลบนั่นเอง ทำให้ นะครับ บริษัทใหญ่ๆโดยเฉพาะยิ่งบริษัทใหญ่ๆนะครับที่มีเงินฝาก กับ ธนาคาร ถ้าฝากไปแล้วจะเจอดอกเบี้ยติดลบ แทนที่จะเจอดอกเบี้ยติดลบเนี่ย ถอนเงินฝากเนี่ย ออกมาเก็บอยู่ใน ตู้เซฟเนี่ยจะดีกว่า แต่ว่า พฤติกรรมของในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไม่เหมือนกับเยอรมันกับญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้ช่วงต้นปีนะครับมีรายงานออกมาว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยไปซื้อตู้เซฟ นะครับเพื่อที่จะถอนเงินซึ่งแทบจะไม่ได้ดอกเบี้ยเลยนะครับดอกเบี้ยศูนย์จุด แทบจะไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มาเก็บไว้ที่บ้านเพราะว่าคนญี่ปุ่นก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าระบบ banking ของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความมั่นคงมากน้อยเพียงใด ทำให้ยอดขาย ของตู้เซฟเนี่ย พุ่งสูงมากนะฮะในบรรดาแม่บ้านญี่ปุ่นนะฮะหรือว่าพ่อบ้านญี่ปุ่นที่ไม่ไว้ใจในภาวะ ระบบธนาคารของตัวเอง ถัดมาก็คือประเทศ เยอรมนีมีข่าวนะครับ Wall Street Journal เนี่ยเพิ่งรายงานมาช่วง สัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับว่ายอดขายตู้เซฟในเยอรมนีเนี่ย พุ่งสูงมาก ผิดปกติเลยทีเดียวเพราะว่าคนเยอรมัน เป็นกังวลใจเหมือนกันว่า เงินฝากหรือว่าเงินออมที่ตัวเองเนี่ยอุตส่าห์ทำงานสะสมมาตลอดชีวิตเนี่ยไม่รู้ว่า จะ ถูก เบลอินนะฮะเบลอินก็หมายความว่ารัฐบาลเนี่ยบีบบังคับให้ มีการยึดเงินฝากของประชาชนส่วนหนึ่งอย่างในกรณีของประเทศไซปรัสนะครับที่ทำมาแล้วที่ ช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ทางด้านการเงินเนี่ยเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยเงินฝาก หนึ่งแสน ยูโรเนี่ยถูกยึดไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่หมื่น ยูโรนะครับเพื่อที่จะไปอุ้มแบงก์ นี่คนเยอรมันคนยุโรปอื่นๆเนี่ยบอกว่าเนี่ยเป็นโมเดลแล้วนะเกิดเหตุแล้วที่ไซปรัสไม่รู้ว่าประเทศตัวเองเนี่ย จะ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้คล้ายกันเมื่อใดนะครับ สถานการณ์ในเยอรมนี ก็ไม่ต่างกันกับประเทศอื่นๆนะครับในในยุโรปที่ดอกเบี้ยเนี่ย แทบที่จะ ไม่ได้ ออกดอกออกผลอะไรเลยนะครับ ธนาคารของเยอรมนีเล็กๆนะฮะอยู่แคว้นบาวาเรียเนี่ยเริ่มชาร์จดอกเบี้ยผู้ฝากเงินละ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ ทำให้บรรยากาศ ของผู้ออมเงินในเยอรมนีในช่วงนี้เนี่ย ไม่ดีเลยนะครับมีการ ถอนเงินนะครับเอามา ใส่ตู้เซฟแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านดีกว่าที่จะเก็บเงินไว้กับแบงก์ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยบางแบงก์อาจจะยังไม่ชาร์จดอกเบี้ยนะครับอาจจะยังไม่กำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ติดลบแต่ว่าค่าธรรมเนียม ค่าโน้นค่าดูแลบัญชีนะครับบวกไปบวกมาแล้วอาจจะติดลบก็ได้ถ้าหากว่าฝากเงินกับแบงก์ แล้วถอนออกมาเนี่ยปรากฏว่าต้องสูญเสียเงินต้นเนี่ย คนเยอรมัน หรือว่า คนญี่ปุ่น นะครับก็คิดว่า ถอนเงินสดนั้นแล้วมาใส่ตู้เซฟเก็บเอาไว้ที่บ้านน่าที่จะปลอดภัยกว่า แต่ในกรณีของประเทศสวิตเซอร์แลนด์สิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้เนี่ยนะครับดูได้จากการที่บริษัทต่างๆทั้งหลายของประเทศสวิสนะครับที่ถอนเงินมาเก็บมาเก็บในตู้เซฟนะครับหรือว่าเก็บในสถานที่ที่เชื่อว่ามั่นคงแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยตอนนี้มีการซื้อประกันนะครับ ซื้อประกันภัย ในกรณีที่เงินของตัวเองเนี่ยอาจจะ สูญหาย ได้นะครับแหม อย่างเขาคิดอัตรานะครับ อย่างมี บริษัทประกันภัยนะครับ Helvetia Holding นะครับบอกว่า ชาร์จนะครับ หนึ่งพัน ฟรัง หรือประมาณ หนึ่งพัน ยี่สิบ เหรียญนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่อปีในการให้ ประกันภัยต่อเงินที่เก็บไว้นะครับหนึ่งล้านฟรัง หนึ่งพัน นะครับ ค่าฟรี ค่าฟรีของ insurance นะครับซึ่ง ดูไปแล้วก็จำนวนน้อยมากนะครับแต่ว่าจะเห็นได้ว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนผู้ที่ซื้อเอาประกันนะครับเพื่อจะปกป้อง cash หรือว่าเงินสดของตัวเองที่เก็บ อยู่ในตู้นิรภัยหรือว่าเก็บในที่สถานต่างๆทั้งหลายเนี่ย มี เริ่มที่จะมีปริมาณเนี่ย มากยิ่งขึ้นนะครับ อีกบริษัทหนึ่งนะครับ Baloise Holding นะครับ B A L O I S E Holding เอ จี เนี่ยซึ่งก็เป็น บริษัทรับประกันภัย อีกแห่งหนึ่งนะครับโดยนายโรแบร์โต บรูซา นี่เนี่ยซึ่งเป็นโฆษกนะครับของบริษัทประกันภัยนี้บอกว่า ขณะนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีลูกค้าเนี่ย มาซื้อประกันภัยเพื่อที่จะ ปกป้องเงินสดของตัวเองนะครับที่เก็บรักษาไว้นะครับอย่างเก็บรักษาไว้ใน ตู้นิรภัยนะครับในสถานที่ ต่างๆทั้งหลายนะครับ ในกรณีของชาวสวิสเนี่ยจะได้เปรียบมากกว่าคนยุโรป เพราะว่า ยุโรปเนี่ยล่าสุดมานี้เนี่ยเริ่มนะครับที่จะมีการสั่งแบน หรือว่าไม่ให้มี ธนบัตร ฉบับละห้าร้อยยูโร โดยทาง อี ซี บี นะครับธนาคารกลางสหภาพยุโรปเนี่ยออกมาให้ข่าวนะครับบอกว่าจะหยุดพิมพ์โดยอ้างว่าถ้าหากว่าธนธนบัตรใบ ใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยถ้า ตกอยู่ในมือของพวกก่ออาชญากรรมหรือว่าคนที่คิดไม่ดีเนี่ยหรือหรือว่าช่วยขบวนการพวกฟอกเงินนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยวิธีการกำจัดพวกนี้ ก็จะเลิกพิมพ์นะครับให้ใช้ธนบัตรที่ มีค่าน้อยลงไปแทนแต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ธนบัตรใบที่มีค่าสูงสุดก็คือ หนึ่งพัน สวิสฟรังก์ นะครับถือว่าเป็นธนบัตรที่มีมูลค่าสูงเลยทีเดียวของบ้านเราใช่ไหมครับธนบัตรใบที่มีมูลค่ามากที่สุดก็คือแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองแต่ของสวิสฟรังเนี่ย ถึง หนึ่งพัน สวิสฟรังนะครับแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งสวิสฟรังถ้าหากว่าแลกเงินบาทเราเนี่ยต้องผมว่านะฮะก็ สามสิบห้ากว่านะครับระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะครับเพราะว่าค่าเงินสวิสฟรังเนี่ยจะแข็งกว่าค่าเงินดอลลาร์เล็กน้อยนะครับถ้าหากว่า สามสิบห้า บาทแลกได้หนึ่งดอลลาร์ถ้าเป็นเงินสวิสฟรังก็ประมาณ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองมันค่อนข้างที่จะสะดวก สำหรับชาวสวิสที่จะตุ้นเงินสดนะครับถอนเงินออกจาก ธนาคารนะครับ โดยที่ หนึ่งล้านฟรังนะใครมีเงินหนึ่งล้านฟรังนะรวยพอสมควรนะฮะ สามารถบรรจุเข้าไปในกล่องเล็กๆนะครับ แล้วก็ สามารถเอาไปเก็บในที่ที่ ปลอดภัยได้ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับปรากฏการณ์ของการที่ประชาชนเนี่ยแห่ไปถอนเงินเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาเก็บในตู้เซฟที่บ้านหรือว่าไปฝากไว้ที่ที่ ตัวเองเชื่อว่ามีความปลอดภัยเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงระบบการเงินของโลกซึ่งผมว่านะเข้ามาสู่ ระยะสุดท้ายแล้วของความมั่นคงเพราะว่าเรื่อง banking นี่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่น เราเนี่ยฝากเงินในแบงก์เพราะว่าเราเชื่อว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราไปถอนเงินเนี่ยเงินของเราก็จะอยู่ที่ตรงโน้นนะฮะ แต่สถานการณ์ใน หลายๆประเทศเนี่ยประชาชนเนี่ยเริ่มหมดความไว้วางใจหรือว่า หมดความมั่นใจในระบบ banking เพราะว่า นโยบายดอกเบี้ยติดลบหรือว่านโยบายดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ ธนาคารของ ธนาคารกลางของประเทศต่างๆทั้งหลายซึ่งกำลังดำเนินอยู่ไล่มาจาก ยู เอส Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาธนาคารกลางของสหภาพยุโรปนะครับ European Central Bank ธนาคารกลางของญี่ปุ่น ธนาคารกลางของ สวิสนะครับธนาคารกลางของอังกฤษนะครับธนาคารกลางของสวีเดนธนาคารกลางของเดนมาร์กประเทศเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ดำเนินนโยบายดอกเบี้ยนะครับระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นนะฮะและก็ มีดอกเบี้ยบางประเภทที่เป็นดอกเบี้ยติดลบด้วยซ้ำไปนะฮะ ดอกเบี้ยนโยบายดอกเบี้ยติดลบนี้เขาว่ากันว่าในประวัติศาสตร์ของการมีระบบ banking ของมนุษย์มานะ ห้าพัน ปีนี้ไม่เคยเห็นนะฮะดอกเบี้ยต้องเป็นบวกเสมอนะครับดอกเบี้ย จะติดลบไม่ได้เพราะว่าถ้าดอกเบี้ยติดลบ หมายความว่านะครับระบบการเงินนั้นไม่ต้องการฐานเงินฝากอีกต่อไปนะครับต้องการไล่เงินฝากออกต่อไปและดอกเบี้ยติดลบนั้นถือว่าเป็นการทำลายค่าเงินนะครับเพราะว่าคนเนี่ยจะ ทิ้งเงิน เพราะว่าเงินเนี่ยมันแทบที่จะไม่มีค่า ทิ้งเงินนั้นแปลงเงินนั้นไปเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้ในรูปแบบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นทอง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตึกอสังหาริมทรัพย์ ต่างๆทั้งหลายนะครับ ทีนี้ประเด็นที่ว่านโยบายดอกเบี้ยติดลบเนี่ยทำไมถึงถึงรู้ทั้งรู้นะครับว่า จะสร้างความเสียหายต่อระบบแบงกิ้งแล้วทำไมธนาคารกลางยักษ์ยักษ์ของโลกถึงดำเนินนโยบายนี้คำตอบก็คือว่าเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าเกมระบบการเงินของโลกเนี่ยมาถึงจุดอิ่มตัวที่หนี้ มากมายมหาศาลเนี่ยไม่สามารถที่จะชดใช้ได้ไม่สาความสามารถของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ พัฒนาแล้ว ไม่มีไม่มี productivity หรือว่าความสามารถในการสร้างรายได้พอที่จะนะครับไปจ่ายหนี้ได้ทำให้รัฐบาลก็ไม่มีความสามารถในการเก็บภาษีได้ที่จะไป นะครับรองรับการใช้จ่ายหรือว่ารองรับ การ งบประมาณ ประเภท สวัสดิการสังคมต่างๆทั้งหลายไม่ว่าการดูแลรักษาพยาบาล เรื่อง ประกันสังคม เรื่องบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆทั้งหลายทำให้ธนาคารกลางกดดอกเบี้ยลง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะทำให้ เพื่อที่จะแช่แข็งนะครับหนี้ไม่ให้พุ่ง โตจนเกินไป คิดดูแล้วกันนะฮะโลกทั้งโลกเราใบนี้ขณะนี้มีหนี้รวมกันสองร้อยล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาในขณะที่ จี ดี พี โลกอยู่ที่ระดับเจ็ดสิบล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา ถ้าดอกเบี้ยภาระดอกเบี้ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองร้อยล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับเรา นึกภาพเอาแล้วกันแล้วกันนะครับ ว่า มูลค่าของมันเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะครับไม่มีทางนะครับที่ จี ดี พี ของโลกเนี่ยจะสามารถที่จะ มาชดใช้หนี้ นี้ได้นะครับ นอกจากนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าดอกเบี้ยติดลบเนี่ยจะเป็นการทำลายค่าเงินอย่างที่ผมได้เล่าให้ผู้ฟังได้ฟังให้ได้ทราบแล้วนะครับ ดอกเบี้ยติดลบนี้ยังเป็นการทำลายระบบแบงกิ้งด้วย ทำลายอย่างไร ระบบธนาคารในปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ได้ด้วยการรับเงินฝาก จากประชาชนจากบริษัทหรือว่าจากผู้ออมนะฮะโดยที่ธนาคารเนี่ยให้ อัตราดอกเบี้ยในระดับหนึ่ง เสร็จแล้วธนาคารก็เอา เงินฝาก หรือว่าพูดง่ายๆว่าธนาคารก็กู้จากประชาชนทั่วไปนั่นเองนั่นแหละ ไปปล่อยกู้ต่อ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยอีกระดับหนึ่งที่สูงกว่าที่ธนาคารให้กับ ผู้ที่มาออมกับตัวเอง แล้วก็ธนาคารเนี่ยได้กำไรส่วนต่าง ฐานเงินฝาก deposits นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า bank deposits เนี่ย เป็นหัวใจของการดำเนินธุรกิจ ของ ระบบธนาคารสมัยใหม่เลยทีเดียวนะฮะ ที่ต้องมีเงินฐานจากประชาชนแล้วเอาไปปล่อยกู้ต่อโดยที่แบงก์เนี่ยสามารถ leverage หรือว่าปล่อยกู้ต่อได้หลายเท่า จากฐานเงินฝากสมมติว่ามีฐานเงินฝากร้อยล้านแต่ว่าสามารถปล่อยกู้ต่อได้ถึง เจ็ดร้อย แปดร้อย ล้านนะครับผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้แต่ว่าหลายเท่าตัวเลยทีเดียวทำให้แบงก์เนี่ยเป็นเสือ นอนกินเลยทีเดียวนะครับที่ผ่านมานี่ทำธุรกิจได้ดีนะฮะหรือว่าได้กำไรมากด้วยเหตุนี้เองนะครับจากฐาน deposit จากฐานเงินฝากแค่ร้อยหนึ่งสามารถปล่อยกู้ได้อีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวโดยที่แบงก์เนี่ยเพียงมีฐานของเงินกองทุนก็ประมาณแค่แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของสินทรัพย์ของสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดหรือว่าเงินเงินที่ตัวเองเนี่ย ปล่อยกู้ทั้งหมดนะฮะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยแบงก์มีมีถึงมีกำไรมากแต่ว่า พอแบงก์ดำเนินธุรกิจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปี จนครบรอบของระบบเศรษฐกิจของการสร้างฟองสบู่เพราะว่าเวลาแบงก์ปล่อยกู้แบบนี้นะครับสร้างเงินขึ้นมาใหม่อย่าลืมนะฮะ ไม่เพียงแต่ธนาคารกลางเท่านั้นเองสร้างเม็ดเงินใหม่ผ่าน การพิมพ์เงินเข้าไปในระบบนะครับเพิ่มปริมาณเงิน money supply แบงก์ก็มีส่วนร่วมในการสร้างเงินด้วยด้วยการสร้างเครดิตใหม่ทุกครั้งที่แบงก์ปล่อยกู้ก็คือแบงก์สร้างเม็ดเงินใหม่จาก ฐานเงิน แค่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ร้อยหนึ่งอาจจะปล่อยเพิ่มเป็นเจ็ดร้อย แปดร้อยเพราะฉะนั้นเองมีเม็ดเงินเพิ่มจากฐานเงินฝากด้วย ตัวปริมาณเงินที่เพิ่มนี้เองนะเป็นการสร้างฟองสบู่เป็นการใช้เงินในอนาคต หนึ่ง ทำให้เกิดเงินเฟ้อนะครับทำสอง เป็นการสร้างหนี้และหนี้นะครับทุกเม็ด ทุกบาททุกสตางค์นะครับต้องมีการ ชำระคืน และที่ผ่านมาเนี่ยระบบทุนนิยมทางด้านการเงินเนี่ยมีการปล่อยกู้ในลักษณะนี้ที่เกินตัวมีการปล่อยเครดิตที่เกินตัวนะครับมีการใช้จ่ายอนาคต เงินของอนาคตล่วงหน้าที่เกินตัวเนี่ยทำให้ นะครับ เกิดฟองสบู่แล้วก็ฟองสบู่ของโลกนั้นแตกแล้วนะครับแตกในช่วง Wall Street ปี สองพันแปด สองพันเจ็ด ซับไพรม์แล้วก็ สองพันแปด ส่วนสหภาพยุโรปเนี่ยมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันสิบ ส่วนญี่ปุ่นไม่ต้องพูดถึงนะครับเจอวิกฤตเศรษฐกิจตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในเมื่อนะครับเขตเศรษฐกิจหลักของโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับ จี สาม เนี่ยมีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ก็เลยดึงเอาฉุดเอาระบบการเงินโลกเนี่ยลงไปด้วยนะครับ อันเห็นได้จากการดำเนินนโยบาย คิว อี หรือว่าการพิมพ์เงินของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาและก็ธนาคารกลางอื่นๆเนี่ยทำตามมาการดำเนินนโยบายดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าดำเนินนโยบายดอกเบี้ย ที่ที่ติดลบนะครับ ปัจจัยเหล่านี้นี่เป็นการสะท้อนให้เห็นว่า เศรษฐกิจของ ประเทศที่ พัฒนาแล้วเนี่ยกำลังไปต่อไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นเองเนี่ยผลสะท้อนถึงกลับมาอยู่ที่ระบบ banking ว่าขณะนี้เนี่ยมีปัญหาเพราะว่าถ้าหากว่าดอกเบี้ยติดลบเนี่ยไม่สามารถที่จะ charge margin กับลูกค้าได้นะครับคิดดอกเบี้ยติดลบแบบนี้ลูกค้ามีแต่เบือนหน้าหนีหรือว่าถอนเงิน ฝากกลับไปนะครับถ้าหากว่ามีการถอนเงินไปเรื่อยๆ ทั้งในญี่ปุ่น เยอรมันสวิสหรือว่าประเทศอื่นๆนะฮะ อย่างในกรีซอย่างในไซปรัส ที่เคยประสบปัญหาวิกฤตทางด้านการเงินนี่ทั้งนี้เพราะว่าประชาชนแห่ถอนเงิน และก็เอาเงินนี้ออกนอกประเทศไปฝากที่เยอรมนีหรือว่าไปฝากที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นเองถึงทำให้กรีซหรือว่าไซปรัสเนี่ยประสบปัญหาวิกฤตการณ์ของ banking หรือว่าวิกฤตการณ์ทางด้าน การเงิน บ้านเราในช่วงต้มยำกุ้งก็คล้ายๆกันนะครับที่เราเจอต้มยำกุ้งเพราะว่าคนเนี่ยไม่มั่นใจในการบริหารเงินบาทนะครับมีการแลกบาทเอาดอลลาร์ออกนอกประเทศและก็เศรษฐีไทยก็มีการถอนเอาเงินบาทเนี่ยไปฝากนอกประเทศด้วยจึงทำให้เกิดนะครับระบบการเงินที่ล่มสลาย ขณะนี้เราเข้า นะครับกำลังเข้ามาสู่ช่วง ต้นนะครับของระบบการเงินที่มีปัญหาอย่างที่ผมบอกนะครับหลังจากดำเนินนโยบายดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดำเนินนโยบายดอกเบี้ยติดลบมีการทำ คิว อี แล้วก็มีข่าวว่า ทาง ธนาคารกลางของสหภาพยุโรปอาจจะเพิ่มการทำ คิว อี ธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจจะเพิ่มการทำ คิว อี และก็ ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่รู้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยได้หรือเปล่าอาจจะต้องทำ คิว อี อีกสองล้านล้านหรือว่าสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือไม่เมื่อเป็นเช่นนี้เองเนี่ยประชาชนถึง ไม่ค่อยมั่นใจนะครับที่จะเอาเงินฝากของตัวเองเนี่ยปล่อยไว้ในระบบ banking ซึ่งมีความเสี่ยงว่าเงินเฟ้อจะตามมานะฮะแถมดอกเบี้ยก็ไม่ได้ด้วยทำให้พฤติกรรมนะครับของผู้บริโภคหรือว่าพฤติกรรมของผู้ฝากเงิน ทั้งใน ญี่ปุ่นเยอรมนีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ผมคิดว่าอีกหลายๆประเทศนะครับเริ่มที่จะออกมา ในลักษณะอย่างนี้นะครับบ้านเรายังไม่ได้เจอวิกฤต เหมือนอย่างประเทศ อื่นนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าปล่อยให้แบงก์เนี่ย คิด หรือว่าชาร์จหรือว่ากำหนดดอกเบี้ยที่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าก็ เราก็จะไม่แตกต่างนะครับเหมือนกับที่ธนาคารทหารไทยครั้งหนึ่งจุดหนึ่งใช่ไหมครับเคยพยายามที่จะกำหนด อัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์อยู่ที่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยปรากฏว่าถูกต่อว่าต่อขานเยอะเลยต้องรีบเปลี่ยนนโยบายนี้เพราะว่าถ้าหากว่าดำเนินนโยบายนี้จะถูกแห่ถอนเงินแบงก์ใดก็ตามถ้าหากว่าถูกแห่ถอนเงิน จะอยู่ไม่ได้เนื่องจากว่าแบงก์เอาเงินฝากของประชาชน ที่ฝากระยะสั้นแต่ว่าเอาเงินเนี่ยไปปล่อยกู้ระยะยาวทำให้เกิด mismatch หรือว่าทำให้เกิด <coughs> การไม่สมดุลกันการไม่ลงล็อกกันนะครับในเรื่องของฐานเงินถ้าคนคนแห่มาถอนเงินมากๆเนี่ยแบงก์ก็เจ๊งได้นะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะรวมเงินฝากได้ทันนะครับเพื่อที่จะคืนประชาชนถ้าหากว่าเกิด ไม่สามารถจะหาเงินมาให้นะครับผู้ถอนเงินหนึ่งรายสองรายเท่านั้นเองโอ้โหถ้าข่าวลือแตกออกไปว่าแบงก์ ไม่มีเงิน ให้ถอน โอ้โหจะกลายเป็นข่าวร้ายจะกลายเป็น ข่าวที่ ลือกันหรือว่ารายงานกันไปทั่วนะครับยิ่งจะทำให้เกิดมีความแตกตื่นแล้วก็ไม่เพียงแต่ถอนเงินจากแบงก์นั้นแบงก์อื่นๆก็จะลามถูกลามไปด้วยเขาเรียกว่า bank run อันนั้นแหละคือจุดจบของระบบการเงินนะครับเราต้องดูนะครับว่ายุโรปกำลังจะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่า สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นกำลังจะไปถึงจุดนั้นหรือไม่ สำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย